กระทิงครับตอนนี้หัวใจเป็นไงบ้างฮะ
หัวใจก็ดีครับผมโอเคครับโอเค
ชีวิตโสดเรามันเป็นยังไงหลังจากที่ไม่ได้โสดมานาน
ก็รู้สึกว่าแรกๆก็ วิวนิดนึงครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมโอเคผมโฟกัสกับเรื่องงานแล้วก็ ผมได้มาทำบาสเด็กของ วาย บี แอล ไงครับก็เลยมีเวลาที่แบบไปโฟกัสกับอย่างอื่นแล้วก็รู้สึกว่าโอเคผมสนุกแต่ตอนนี้ผมโอเคทุกอย่างนะครับ
มันต่างกับตอนโสดครั้งล่าสุดไหมฮะ
มันคนละ feel แล้วกันพี่กับแบบเมื่อก่อนที่แบบว่าตอนเด็กๆเราโสดมันอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้มันโสดก็อีกแบบหนึ่งผมรู้สึกว่าก็ happy ทุก moment ที่ผมเกิดขึ้นนะครับ
ตอนนี้ก็คือ move on ได้แล้วใช่ไหมครับ
move on ได้ไหมก็ move on นะครับผมเหมือนเราตกลงกันมาแล้วว่าแบบประมาณนี้โอเคแล้วก็แยกย้ายกันอย่างเงี้ยครับแค่นั้นเองครับ
คือคุยกันมาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับแต่ถามว่ายังหวังดีกันก็หวังดีกันตลอดนะครับผม
แล้วกลับไปเป็นเพื่อนกันได้ไหม
อนาคตน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ครับ คือผมผมก็ไม่เคยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าครับ
แสดงว่าก็คือเลิกกันดี
ผมก็หวังดีกับเขานะครับก็คือถ้า ผมสำหรับผมอ่ะคือผมกับเขาไม่ได้แบบเราไม่ได้เกลียดชังกันนะครับคือเราจบกันด้วยดีแล้วก็โอเคผมผมก็ยังหวังว่าให้เขามีความสุขในแบบของเขาอยู่แต่ว่าโอเคเราไม่ได้ร่วมโต๊ะอาหารด้วยกันแล้วแค่นั้นเองครับพวกผมไม่ได้มีอะไรเกลียดชังกันครับ
อ่ะโอเคแล้วพอโสดแล้วเนื้อหอมไหม
ก็ไม่นะพี่ก็ไม่ผมว่ามันก็ปกติอ่ะคือมันไม่เหมือนเมื่อก่อนไงแบบว่าตอนที่โสดแบบเด็กๆใช่ไหมเราก็จะพยายามตามหาอย่างอื่นอยู่อย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอรอบนี้ทิ้งรู้สึกว่าโอเคผมอยากโฟกัสกับงานด้านอาชีพนักแสดงแค่นั้นครับ
มุมมองความรักของเราเป็นยังไงตอนเนี้ย
ก็ผมว่าความรักของผมก็ยังตาม feel ครับก็คือถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกคลิกก็โอเคครับถ้าแบบว่า มันอยู่ที่ feel มากกว่าพี่ผมผมไม่มี type ตายตัวผมไม่ได้มีแบบว่าวาดหวังไว้ประมาณไหนครับก็คือตาม feel ถ้าเข้ากันได้ก็โอเค
แต่ก็ไม่ได้เข็ดกับความรักใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ได้เข็ดนะครับผมว่าเอ่อ ที่ผ่านมามันก็คือมันก็ happy อะพี่มันมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับในชีวิตผมมันแค่เป็นเรื่องในแบบที่ผมต้องผ่านไปให้ได้แล้วก็เรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นถามว่าดีไหมที่ผ่านมามันก็ดีมากๆครับ
แล้วรักครั้งใหม่ล่ะจะต้องเป็นยังไง
อันนี้ตาม feel เลยพี่รักครั้งใหม่ก็คือถ้ามันมามันก็มาครับผมว่าบอกไม่ได้ถูกเหมือนกันเพราะว่าทิงเป็นคนแบบว่าเรื่องความรักมันเป็นอ่าเรียกว่า feel เป็นเรื่องแบบเคมีกันมากกว่าไงครับแบบ ผมจะไปคาดหวังว่าแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมไม่ไม่เคยครับก็คือแบบเหมือนเราทำความรู้จักกันโอเคถ้าผมชอบเขาแล้วก็เรารู้สึกว่าดีต่อกันก็ ลองศึกษากันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้ามีคนมาจีบเราเนี่ยจะทำตัวถูกไหมเนี่ย
เออเนาะผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าผมจะทำตัวถูกไหม ก็ต้องลองดูครับก็ต้องลองดูแต่ผมแบบผมก็เปิดโอเคครับไม่ได้แบบว่าปิดกั้นตัวเองหรือว่าไงแต่ก็ตาม feel อาจจะเขินบ้างอะไรบ้างแล้วแต่
ในใน